สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรของแอดนะคะ ช่องทางของแอดนะคะ จะมีสองช่องทางนะคะ ก็คือไลฟ์สดแล้วก็คลิปหน้าช่องนะคะ แต่ว่าคลิปหน้าช่องนะคะ จะสะดวกกว่าจะพูดคุยนะคะ จะเป็นเวลาการอัดคลิปสั้นๆนะคะ มีอะไรเนาะแอดก็จะเอามานำเสนอทุกคนในคลิปหน้าช่องนะคะ ส่วนมาก แต่ถ้าเป็นไลฟ์สดนะคะ ส่วนมากจะแบบพูดคุยกัน ใครมีเลขฝัน มีเลขเด็ด มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาแบ่งปันกันนะคะ ส่วนสูตรฮานอยนะคะ จะมีสูตรของแอดแล้วก็สูตรของหลานนะคะ ใครชอบสูตรแอดไปสูตรแอด ใครชอบสูตรหลานไปสูตรหลานนะคะ สูตรแอดก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าตามสูตรจับให้จะมีเก้าคู่ค่ะ เก้าคู่ที่เหลือก็แอดก็กลับหัวเอาเองค่ะ กันเอาเองนู่นนี่นั่นนะคะ หาจับเอาแถวๆนี้ละค่ะ จับไปจับมาก็เต็มกระดาษนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็ได้เฮกันไปนะคะ สายวิ่งลูดนะคะ ในรอบปีรอบเดือน <laughs> รอบอะไรก็ไม่รู้นะคะ แตกเจ็ดน้อยนะคะ สายวิ่งลูดนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับสายวิ่งลูดเลยนะคะ โอ้ย ครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะคะที่ โอ้ย ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยนะคะ ที่ที่อย่างนี้นะคะ ที่แบบว่าเข้านะคะ เข้าแบบนี้เนาะ เข้าแบบเจ็ดนอยเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งลูดนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะ เบิ้ลหาม เบิ้ลหามนะคะ วันนี้เบิ้ลหามเห็นไหมแอดให้กันเบิ้ลหามก็มาจริงๆเนาะมาทั้งหวยลาวพัฒนาทั้งหวยฮานอยเลยนะคะ ทุกคนทั้งเบิ้ลทั้งหามเลยนะคะอ่าสู้กันต่อนะคะ ทุกคนก็เน้นและย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อหาหยิบหาจับเอาค่ะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยนะคะเป็นประวัติศาสตร์นะคะ หลักร้อยแอดเข้าสี่ห้าหกเข้าทั้งสามนอยเลยนะคะ แอดกับมึนตึบ <laughs> อัดคลิปหลังหวยลาวพัฒนาออกก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยเก้าหนึ่งทำงานดีศูนย์ไม่มานะคะ ศูนย์ไม่มาค่ะ ทุกคนหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเข้าห้าหลักร้อยเข้าสี่หลักร้อยเข้าหกนะคะ หลักร้อยเข้าแอดจอเข้าแค่หนึ่งสองตัวเดียวนะคะ วันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะวันนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะสามตัวก็ไม่แตกนะคะ ก็อย่างนี้ละค่ะ เขาบอกว่าวันจันทร์ปราบเซียนนะคะ ทุกคน เอาเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันจ้าสิเป็นแนวใดเนาะขอให้หมานขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ เป็นหยังคือเป็นหยังสี่เนาะหวยว่าสะเนาะสู้ๆเด้อค่ะ ไม่ไหวก็พักนะคะ เหนื่อยก็พักมีทุกวันค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ แนวทางก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น เอ่อ ดูเป็นไอ้นี่ไปก่อนนะคะจอบซะก่อนหรือไหมคะภาษาบ้านแอดจอบซะก่อนเนาะจังไหนจังอันอันนี้นะคะ สูตรร้านก็มาแล้วล่ะค่ะ สูตรร้านพรุ่งนี้เจ้าเจ้าตัวก็กลับบ้านแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็สู้กันใหม่นะคะเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะใครโชคดีก็ดีใจด้วยนะคะโอ้ยหวยเนาะ จากสีมาแนวใดวสัน เอฟ ซีว่าเอาลองดูค่ะทุกคนชอบตัวไหนก็จัดขัดตัวไหนก็ผ่านนะคะทุกแนวทางนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพินิจพิจารณาและวิเคราะห์กันดูก่อนนะคะอย่าลืมกดถูกใจให้แอดเยอะๆนะคะเป็นเปิดการมองเห็นค่ะช่วงนี้ก็เบาๆนะคะแอดแนะนำเลยนะคะเบาๆค่ะทุกคนเน้นและย้ำนะคะให้เบานะคะทุกคนเพราะว่าหวยอันตรายเหลือเกินนะคะใกล้หวยไทยออกหรือเปล่าหรืออะไรนะคะ โอ้ย ง่วง <laughs> ง่วงเลยค่ะ ลาวพัฒนา เห็ดเสียสินเลยเนาะลาวพัฒนานะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะลาวพัฒนาออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดมึนตึบเลยว่าสัน เอฟ ซี ว่า นี่นะคะก็ตามนี้เลยนะคะแอดเจาะเข้าแค่หนึ่งสองค่ะวันนี้แต่สายวิ่งลูดได้เฮโอ้เด้งกระจุยกระจายเลยนะคะนี่โอ้ยเป็นแบบนี้ทุกวัน เอฟ ซี คงจะปังเนาะ เนี่ยแอดอยากให้มันเข้าวิ่งลูดอย่างนี้ทุกวันนะคะแอดจะได้ไปสูตรแยกนะคะ แอดนี่ไม่ค่อยกล้าไปสูตรน้อยแยกนะคะแอดส่วนมากจะไปสูตรน้อยรวมนะคะทุกคนวันไหนปังก็ปังปังวันไหนตายก็ยับเยินเลยค่ะเหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะยับเยินจริงๆนะคะทุกคน เนาะ อู้ยามเฮาสิมานสิเฮงสิปังกัน เอามาดูนะคะนี่นะคะสี่ห้าหกนะคะก็เข้าไปเลยหลักร้อยนะคะเอาเป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทางพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะทุกคน ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะส่วนสูตรหลานก็เดี๋ยวก็ให้เนาะ เอานี่นะคะทุกคน หวยฮานอยนะคะเอามันคือเป็นโหลงๆเนี่ยนะแอดวายยูแอดลืมเขียนอันนี้นะคะเดี๋ยวบวกก่อนนะคะ ว่าอยู่ไอ้นอยสุดท้ายเหมือนยังไม่ได้เขียนเลยนะคะ งวดวันที่ยี่สิบเก้า อ่าสู้กันต่อไทยเคชิทุกคนสู้ๆนะคะ หวยหวยเป็นตะยานเนาะค่ะหวยหวยน่ากลัวเหลือเกินนะคะแต่ละงวดแต่ละดี แต่ละวันแต่ละมือแต่ละดีค่ะโอ้ยปวดหัวมัวเก่า เอาค่อยๆไปไปเบาๆเด้อค่ะทุกคนไปเบาๆนะคะทุกแนวทางนะคะ มีช่วงเข้าช่วงหลุดนะคะแอดกับไปบ่ถือคือกันนะคะสูตรนะคะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ช่วงสูตรขึ้นสูตรลงนะคะสูตรหมานสูตรเฮงสูตรปังจ้าอยู่ใส่ดอกเก่าศูนย์ไม่มาเลยนะคะทุกคนนะคะ เอานี่ชัดไหมคะทุกคน <laughs> ตั้งกล้องตั้งกล้องก็ไม่ตรงนะคะเอานี่แหละค่ะหลังหวยลาวพัฒนาออกมันก็จะอย่างนี้ละค่ะ ฮานอยรวมนะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ตุลาคมนะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้าค่ะ เด่นเจ็ดแปดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสองนะคะ แปดสี่ แปดสาม แปดสอง เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสองนะคะ ทุกคนนี่นะคะเจ็ดแปดนะคะแอดก็จับเจ็ดแปดให้ด้วยเจ็ดแปดเม็ดเดียวนะคะ จับตรงนี้นะคะ แล้วก็แปดเก้านะคะ แล้วก็เจ็ดเก้านี่เนาะทุกคนนี่จับตามนี้เลยนะคะแอดก็จับให้นะคะ เลขธูปอันนี้เป็นเลขธูปค่ะ เลขธูปใหม่ล่าสุดนะคะ เจ็ดสองหกนะคะเจ็ดสองหก เจ็ดสองเก้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเก้า ศูนย์สองหก ศูนย์สองเก้านะคะหวยก็โอ้ไปทัวทีบออกแต่เบิ่นแต่หามเนาะช่วงนี้เนาะหวยลาวพัฒนานะคะมาดูในตารางนะคะเจ็ดเก้าหกสามนะคะแปดสองสี่อ่านลายมือแอดออกไหมเนาะเจ็ดเก้าหกสาม แปดสองสี่ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดสี่ เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองสี่นะคะ หนึ่ง สองแปดเก้า สองแปดสี่ สองสามเก้า สองสามสี่นะคะทุกคนนี่นะคะหลักร้อยให้ไปที่สามสี่ห้านะคะหลักร้อยให้ไปที่สามสี่ห้านอยกิจให้ไปที่แปดเก้านะคะนอยพิเศษให้ไปที่ศูนย์หนึ่งนอยปกติให้ไปที่สองเจ็ดนอย วี ไอ พี ให้ไปที่เก้าศูนย์นะคะนอยกาชาดให้ไปที่เก้าสองนอยสามัคคีให้ไปที่หกสี่นะคะแล้วนอยพัฒนาให้ไปที่เก้าเจ็ดนะคะเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะชอบแนวทางไหนนะคะจัดแนวทางนั้นนะคะขัดแนวทางไหนผ่านเลยนะคะทุกคนมีสูตรแอดแล้วก็สูตรร้านนะคะหลังหวยลาวพัฒนาออกก็จะเบอร์เบอร์อย่างนี้หน่อยนะคะแต่รีบมาอัดคลิปให้ทุกคนนะคะเพราะว่ากลัวพรุ่งนี้ทุกคนไม่มีแนวทางดูเนาะโอ้ยถ้าจะให้แอดทำพรุ่งนี้ไม่ทันนะคะเดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จก็ต่อแนวทางร้านเลยนะคะ ต่อแนวทางร้านให้ทุกคนเลยนะคะโอ้คิดอยากกับหวยลาวพัฒนาได้บาทเฮ็ดจังไดเนาะ เฮ็ดเซเวอยู่ค่ะเนาะ โอ้ ไปบ่ถูกเลยค่ะ เอ็ดละเมื่อยน้ำหวย จักสิเป็นแนวใดค่ะบาดนี้เอาสู้ๆเด้อทุกคนทั้งหวยลาวพัฒนาหวยฮานอยนะคะได้แล้วก็พักนะคะเหนื่อยก็พักนะคะแอดว่าแอดสิ หวยวันพุธนี่สิเป็นแนวใดเนาะวะเนาะ <laughs> อัดคลิปหวยฮานอยมาบ่นหวยลาวพัฒนาเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ